เมื่อฉันฝึกทำอาหารครั้งแรก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ ปิ้ว หุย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  อันนี้สวยมากๆเลยอ่ะเขาทำอาหารได้ไงนะ น่าทำจังเลยอ่ะ อยากทำจังเลย น่ากินด้วย ไปทำกันเถอะ ไปซื้อวัต แต่มันต้องซื้อวัตถุดิบด้วยอ่ะ ฉันไม่มีตังค์สงสัยต้องใช้สูตรลับอีกแล้วล่ะนะ โอ๊ย ที่รดน้ำต้นไม้อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยฉันคงต้องกลับไปอีกบ้านหนึ่งเพื่อไปเอาแล้วแหละเฮ้ย ขี้เกียจเดินจริงๆเลย ไปดีกว่า มาถึงบ้านเก่าแล้วคือของว่างจัง ไม่ได้มานานลองโทรดีกว่าที่รักของฉันเอาไปแล้ว โห ของฉัน ที่โทรศัพท์เก่าฉันและนี่คือโทรศัพท์ใหม่ฉัน อยู่ไหนนะ ไม่เจอคงต้องเอาไปเอาอีกที่หนึ่งแล้วแหละ เฮ้ย ที่นี้เชื่อไหม อยู่ที่ไหนนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้ใช่ไหม
ฉันไม่หาแล้ว ฉันมาไอ้นี่เลยแล้วกัน มาที่นี่เดี๋ยวขอหากันให้เขาสัก ไม่กี่นาทีเกิดแล้วก็เราได้ตังค์แล้วเราค่อยกลับไป
ผมไม่ใช่พวกให้ของแล้วทวงคืนแบบ
พี่คะเดี๋ยวจะช่วยหานะคะ โอ้ขอบคุณมากเลยเนาะหุยพี่อะทำนานมากเลย
เราเคยคบกันด้วยเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ ใจ หาเธอโตโต
คุณนึกจะลุกหนีผมไปก็ไป
โต โอ้ยเผลอกินอีก
นึกจะเรียกผมมาก็เรียกมา
มันก็คุ้มหรอกค่ะ คุณยังใช้แผนเอาชนะคุณอยู่เลย
แค่นี้ ก็น่าจะพอมีของอยู่นะ ตังแค่นี้ ก็พอและไปซื้อของเลยดีกว่า
ในฐานะผู้เจ็บปวดกับเรื่องแค่นี้กันไป เราสองคนหนักหนากว่านั้นเยอะ
บ๊ายบายกับพี่ขอบคุณนะคะที่ให้หนูทำงาน
ที่ได้ละครกันมา ก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้น
ค่ะ ช่วยข้าดีกว่า
คุณนี่
เออสับใส่ตรงนี้ โอ๊ย ฉันใช้อะไรดีเนี่ย
คุณตัดสินดอกกุหลาบ เพียงแค่มันมีหนาม
นี่ไง ใช้นี่ดีกว่า
มันก็ต้องมีกันบ้าง เอาไว้สู้กับคนอย่างคุณไง
เห็นไปเลย
ฉันจะบอกคุณว่าเสียใจด้วย ที่ฉันคงเป็นเครื่องมือให้คุณเอาชนะคนอื่นไม่ได้แล้ว
ไหนดูซิ ฉันจะทำอะไรนะ ขอเสิร์ชดูก่อนละกัน
เรนจาก
อ๋อ ฉันรู้แล้ว จะซื้ออะไรดี
สำเร็จบนจอเงินการันตีจากผลงานรางวัลด้านการแสดง
หาขนมปังก่อนสิ
Yada นรินยาจากบทบาทหญิงร่าง
นี่ไง
สู่ผลงานละครทางหน้าจอช่อง
ขนมปังกับ
3 ครั้งแรก กรมดอกสร้อย
ได้แล้ว ทำหนึ่งอย่างก็พอ เดี๋ยวจะเอาไปทำให้พี่กิน ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ศุกร์ที่ 21 กรกฎาคมนี้
ดูทีวีกด
หนัก
33 ดูมือถือกด 3 plus
มากๆเล ย
ได้เวลาเปิดกรุมยุคเลศพบกับพวกเรา 4 คนและนักแสดงกรมดอกสร้อย
ในงานเปิดตัวละครกรมดอกสร้อย
นี่
The Opening ร่วมพูดคุยกับนักแสดงนำพลภวัต
โอ๊ยเผลอผสมไปแล้วทิ้งก่อน
ยดานรินยา ตูนภูมิปวีนกรวิทย์ธัญญาธัญเรศ
ทิ้งเลยนะคะ
มัทนีพิมดาว และผู้จัดเมย์ปฏิดารับชมโชว์เพลงประกอบละครจากนุนิวชวลิตเป็นที่แรก พร้อมกิจกรรมแฟนมีตติ้งเฉพาะสมาชิก3 plus Premium เท่านั้น ในวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคมนี้เวลา
เสียอันหนึ่งเลย
17 นาฬิกาณ
แป๊บหนึ่งนะคะพี่
Union World Event Space ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์
หนูขอไปเอาอันใหม่มาก่อน
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
โอ้ยเนาะ
Honda City Turbo ใหม่ ขับสนุกในทุกสเต็ปประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมเพราะ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย
นี่ค่ะ
แรงล้ำประหยัดงบคำตอบของวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดี ว้ายอุ้ย
ไม่อยากโดนกลิ่นปากขโมยซีน
ใช้ซอ original สิครับมีคนเคยมาถูกซองยืนยันด้วยยอดขายกว่า100
ไม่พอเหรอเอาไป
ล้านหลอดหมดห่วงเรื่องกลิ่นปาก
เอาไปนะ
จริง S A
หนูให้แล้วเอาวัตถุดิบหนูมาด้วย
ต่อเนื่อง มั่นใจกับนวัตกรรม
ไปละ
มั่นใจกับ Wi-Fi
อัจฉริยะ
ให้กลับบ้านดีกว่า
เน็ตบ้านที่ทุกคนมั่นใจ AIS Fiber
เอา ของบ้ามาไม่เป็นไร
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง
ของในตู้เย็นฉันมีอยู่
มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
ไปทำกันเลย ก่อนแรกเราต้องใช้ขนมปังใช่ไหม นี่อะไรขนมปัง เพราะว่าเราต้องมาหั่นขนมปังให้มันต้อง หั่น เสร็จแล้ว นี่คืออะไรมันจะเป็นท่าทางไง อ่ะ ถอดไป มาหั่นได้แล้วเอาขนมปังไปเก็บ เรากินเนื้อเด็บไปได้นะ ระหว่างเรารออันนี้ใช่ไหมแล้วก็มา
ผมครับ
วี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 อ๋อ
เองมายังไง มาหามาตาครับ
นั่งรอดีกว่า
แน่ใจแล้วล่ะครับ
อุ้ยเสร็จพอดีเลย
ผมจะมาขออนุญาตนะเกรซ
โอ้ยร้อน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 
ผมมาขอคุยกับมาตาครับ แต่ก็คงต้องรอหลังจากที่มาตาโชว์เสร็จก่อนนะคะ
มา ต่อไปก็ มาผสมกัน ปิ้ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บเก้าอี้อันนี้ก่อน อ่ะอันนี้ข้างๆก็เป็นช็อกโกแลต เสร็จแล้ว เอาไปให้พี่กินกัน พี่คะ อะไร นี่หนูทำแซนด์วิชให้กินด้วยเหรอทำเองเหรอใช่ว้าวน่ากินมากๆเลยไหนพี่ขอลองชิมหน่อยสิ ได้เลยค่ะ อร่อยแน่นอนรับประกัน อร่อยมากๆเลยพี่ชอบรสชาตินี้สุดๆไปเลย น้องทำได้ไงเนี่ย พี่หนูว่าฝึกตั้งนานนะก่อนที่หนูจะเลือกวัตถุดิบได้ยากมากเลยเหรอใช่ เย่เย่เย่ดีใจจังพี่ชอบเย่เย่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนสนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ bye bye จุ๊บมา bye bye วิวว้าวพี่ชอบมากเลยค่ะ bye bye.